ความขัดแย้งในโลกนี้เนี่ย เราจะเห็นมีอยู่ทั่วไปเลย ความเชื่ออย่าง ศาสนาอย่าง วัฒนธรรมที่ต่างกันอย่าง แต่มันไม่ใช่ปัญหาเนี่ย ปัญหาเกิดจากว่าต่างคนต่างไม่ยอมศึกษาและเรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกัน เราจะสังเกตเลยธรรมชาตินี่บอกว่าแม้แต่ธรรมชาติเองเนี่ยสัตว์กินเนื้อ สัตว์ที่ถูกล่ากับสัตว์กินเนื้อก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ถ้ามันได้รู้จักกันและใกล้ชิดกัน โรตารี่เข้าใจถึงจุดนี้ จึงได้นำเยาวชนของประเทศต่างๆ เชื้อชาติต่างๆ ศาสนาที่แตกต่างนำมาแลกเปลี่ยนด้วยความเชื่อมั่นมาด้วยความเข้าอกเข้าใจ เติบโตมาด้วยกัน มิตรภาพไมตรีจิตจะเกิดขึ้น และนี่จะผูกพันให้สองเชื้อชาติสอนความแตกต่างให้เกียรติและเข้าใจซึ่งกันและกัน ท่านคิดดูสิครับ เด็กซึ่งไม่เคยมีความเข้าใจมาก่อนเลย ถ้ามาเติบโตด้วยกัน เล่นด้วยกัน มีความผูกพันกัน และเกิดความเห็นอกเห็นใจกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุข ผมเชื่ออย่างยิ่งเลยไม่มีทำให้เด็กสองคนนี้ที่เติบโตรักกันมานี่จะทะเลาะกันได้ นอกจากเด็กสองคนนี้จะเกิดความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวที่จะทำร้ายเพื่อนเพื่อประโยชน์ส่วนตัว แต่ถ้าไม่ใช่ข้อนี้แล้วก็ ผมว่าเขาทั้งสองคนนี้จะต้องเป็นเพื่อนกัน มิตรภาพไมตรีจิตเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนแปลงจากความ ขัดแย้งให้เป็นส่วนที่ดีได้ ท่านครับ คำกล่าวโบราณมีอยู่ว่าท่านสุนทรภู่พูดว่าใดๆในปัตตภี ปรารถนาใดในปัตตภีเอาไมตรีแลกได้ดั่งใจจง โรตารี่เราก็เป็นเช่นนั้น เราให้เกียรติ เราเห็นว่าทุกๆคนเนี่ยเป็นคนดี ถ้าเขามีอาชีพที่ดีแล้ว ดังนั้นโรตารี่มักจะช่วยให้คนมีอาชีพก่อน เราเชื่อว่าทุกคนเมื่อมีอาชีพแล้ว โดยธาตุแท้ทุกคนอยากเป็นคนดีทั้งนั้น เพียงแต่เราให้โอกาสเขาหรือเปล่า โลกนี้ถ้ามีโรตารี่ โรตารี่คือโอกาสให้กับคนที่จะเป็นคนดี ขอบคุณครับ